แล้วก็จุดแห่งความเสียวด้วย ไปถ่ายรูป สีเหี่ยวจังเลย
นี่ครับ เฮ้ย
<laughs> ทำไมเหรอ
อย่าไปเยอะต้องใกล้นะ
เดี๋ยว โคตรสวย
ไหว้พระครับ
โคตรสวยแล้วก็โคตรเสียว
ครับสวยมากครับบนครับ โอ้สวยว่ะ
ไม่อยากไม่กล้ายืน
สวยมากเดี๋ยว
ถ่ายให้
ถ่ายวิวก่อน
ตรงนี้
ถ่ายวิวก่อน โอ้สวยมาก
ไม่กล้า
สวยสวยสวย
ไม่กล้าไม่กล้า ขอคุณขอไม่ถ่าย
วัดอยู่ข้างล่างครับ
ขอร้องขอไม่ถ่าย
เราขึ้นมาครับโอ้สวยจริง
คุณขอไม่ถ่ายนะโอ้
ถ่ายยัง
แล้ว
เมื่อก่อนแม่ยังเดินขึ้นเขาวังได้เลย
อันนี้ครับ
ได้เขาวังมาก่อนมันก่อนมันไม่แก่
วันนี้ เราจะมาเที่ยว วัด เขาถ้ำประทุนครับ
แล้วไปเขาวังมาเนี่ยปวดขา
ตำบลทับหลวงอำเภอบ้านไร่ครับ จังหวัดอุทัยธานี เดี๋ยวมาหลายคนครับ มาจากกรุงเทพทั้งนั้นครับนี่ครับ
หน้าตาไม่น่ามาจากกรุงเทพเลย
นี่ครับ
หน้าตาน่ามาจากแถวๆนี้
ชิดไอ้ปิ๊กไป บายกันแล้วนะ
นี่ครับเดี๋ยวเราไปดู ทางเข้าก็จะป่ารกหน่อย
ไอ้เนี่ยไปกินทผลัมอ่ะนะ
มาจากกรุงเทพไม่ใช่นี่ป่าม มีคนเยอะเปล่าวะเนี่ย
หวังว่าจะมีที่จอดรถ
วัดเขาถ้ำประทุนครับนี่ครับถ่ายป้ายได้ปะเนี่ย
ไอ้ป้ายทำสวยเนี่ย
เขาถ้ำประทุนครับ ทางเข้าร่มรื่นดีครับ
โอ้เย็นเลยนะ
แอร์ดิ นี่ประการมังกรเงินมังกรทองนะแม่ มาทางนั้นน่ะ
นั่นน่ะ
นี่ ใช้ไม้ทำนะ
แล้วเขาเอารถแมคโครมาทำอะไรเหรอครับ
รากไม้
สวยจัง ร่มรื่นจัง
นี่ครับ วัดถ้ำเขาประทุนครับ อยู่บ้านไร่ครับอุทัยธานีครับ มีต้นไหนต้นตะเคียนมั้งเนี่ยครับ ใหญ่มากครับ นู่นครับอลังการงานสร้างนะครับ ต้นตะเคียนครับ บ้านไร่อุทัยธานีครับนี่ครับ สวยครับ ผมก็เคยมาครั้งแรกกัน นี่ครับ ครับนี่ครับ ต้นตะเคียนใหญ่ เจ้าแม่ตะเคียนไทรทองศรี ประภาภัยครับ ใหญ่มากครับสาธุครับ โอ้โห ใหญ่จริงๆครับ มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวมั้ง นี่ครับอุโบสถ รากไม้ครับ นี่ครับตะเคียน โอ้ใหญ่จริงๆครับ สวยครับ มาเที่ยวได้ครับ นี่ครับ แกะได้สวยมาก ไม้ทั้งนั้นเลยครับ รากไม้ ในหลวงของเราครับ สวยงาม ใช่ครับ ไม้ทั้งนั้นครับ
อร่อยนะ
ครับ
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวใช้พลังงานเยอะ
นี่ไม้ทั้งนั้นนะครับ โอ้โหแกะได้ การตาเลยครับ ครับเราไปเที่ยวดูตรงนู้นครับ ครับอุโบสถรากไม้ครับ โอ้โหครับดูครับ ใช้ไม้รากไม้ครับเก่าๆที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์เอามาทำนี่ครับวางนี่ก็ไม้นะครับเนี่ย นี่ก็ไม้ครับ เจ้าแม่กวนอิมครับ มีมังกรเงินครับ ใช้จากรากไม้ล้วนๆนะครับ มังกรเงิน นี่ครับ รากไม้มาต่อกันนะครับ สวยงามอยู่ครับ ไปดูมังกรทองฝั่งนู้นครับ ตรงนี้จะเป็นมังกรทองครับ ใช้เศษไม้มาต่อๆกันครับ โหกว่าจะได้ตัวนี้ครับ สวยงามครับ ถ้ามีแสงไฟช่วย จะสวยมากเลยครับเนี่ย ใช้ไม้ต่อๆกัน สวยงามครับ ไม้ล้วนๆเลยครับ นู่นทั้งยอดเขาเดี๋ยวเราขึ้นไป ดูยอดเขาอีกทีครับ ดูวิวครับ รากไม้ครับ แกะ กลางตามากครับ สวยครับ ครับ รากไม้ครับ ข้างบนก็เป็นรากไม้เป็นไม้หมดเลยครับ สวย
ถอดรองเท้าค่อยๆเดินไป
กบฏ พื้น ก็เป็นไม้ฮะ
ไอบีไอ ไม้สวยมาก
แกะสลัก
เขาไปทำ
นี่เขาแกะนี่ตรงนี้เขาลงสีเนี่ย นี่ลงสีเสร็จเลยครับ
หนูอยู่ข้างหน้าหนูขอเรียงลำดับ
พื้นก็ทำด้วย ไม้ครับ หนังโบกก็ใช้รากไม้ทำหมด ไม้ล้วนๆ
ถ้าจะขึ้นก็ลำบากนิดนึงนะ เดินลำบาก
เบือนบากไง คือ พื้นก็ทำด้วยไม้หมด ถ่ายรูปไง
สนุกมาก
ข้างบนก็เป็นไม้หมดเลยนะ เป็นไม้ทั้งนั้นเลยครับ เขาซื้อมาจาก นู่นน่ะแกะสลักขบวนแกะหมดครับ ผนังโบสถ์ทั้งนั้นเลยเสานี่เขาต้องแกะหมดแต่ยังไม่ได้แกะยังไม่เสร็จครับ
โอ้ก็จะทำโบสถ์ใช่ไหม
ทำโบสถ์ยังไม่แกะไม่เสร็จ
นี่ไม่ใช่เสาอะครับเสาก็จะเป็นแบบนี้
เสาแต่เพิ่งแกะได้ต้นเดียว
อันนู้นแกะแล้วนะ
ชิดต้องพามาเรื่อยๆแล้วมาทำบุญให้เขา
เสาถ้าแกะแล้วจะเป็นอย่างนี้ครับต้นนี้ครับ นี่แกะเสร็จแล้วหนึ่งต้น
เดินยากและก็สนุก
แกะได้ต้นเดียวครับ เสาต้นไม้สักอะ ปิ๊กเสาไม้สัก
รู้ได้ไง
ก็เนี่ยไม้สักอะ สักทอง
ใช่หรือ
ใช่สักงั้นเนี่ย
ใช่หรือ
ใช่
รู้ได้ไง
พื้นสวยมาก สวยไปหมดเลยครับ พระประธานในโบสถ์ครับ ไม้ล้วนๆเลยครับ งานไม้ ทางเดินก็เป็นไม้ล้วนๆครับ นี่ยังไม่เสร็จนะครับเพิ่งเริ่ม สร้างนะครับ เอาไว้พักกันครับ สวยงาม เรามาดูข้างล่างครับ
แม่มานี่ก่อน คือคนขึ้นเขาทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเรา
ใช่ไหมครับ สงสัยปิดใส่หน้ากากไม่ได้ว่ะ
ขึ้นเขานะครับ500ขั้นครับเดี๋ยวเราไปดูครับ
ไอ้แมวหรือป้าแมว
ไปแค่นี้ครับอีกที่เหลือนั่งรอครับขึ้นไม่ไหวครับขาเจ็บมั่งแก่มั่งครับ
ขึ้น500ขั้นสบายสบาย
กระลอกกระลอกกระลอก
ขึ้น500ขั้นสบายสบาย
ต้นไม้หลักต้นไม้เนี่ย นั่นนั่นนั่นกระลอก
เห็นแล้ว
กระลอกกระลอกครับกระลอกกระลอกอุ้ย
โอ้ <laughs> ขึ้น500ขั้นสบายสบาย
โอ้นี่ก็มีนะพระนอนเนี่ย นี่ก็แกะ นี่อะไรวะเนี่ยนี่ยังไม่ได้ดูเลยเนี่ย ทางนี้ก็มีนี่หว่าแมว เนี่ย เฮ้ยไปพลิกมาดูงี้เนี่ย เต็มเลยนะ
ตรงนี้ก็ได้นะ
ให้มันนั่งตรงนี้ได้โคตรสวย
แต่ตรงนู้นเย็นแล้วล่ะไปนั่งตรงนู้นน่ะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน
ยังไม่ขึ้นเขาครับตรงนี้สวยอีก โอ้ตรงนี้ก็เยอะเลยอะ
ใช่ เอ้าทำไมไม่มาเดินมาฝั่งนี้กันน่ะ
โอ้นี่ครับ
ก็สวยเลยครับ
นี่ก็สวยครับ
สวยมากครับสวยกว่าตรงนั้นซะอีกครับ
โอ้มีตลอดเลยนะ สวยครับ เสาแกะสลักครับ เสาทุกเสาแกะสลักหมดครับ สวยงามมากครับ ทำด้วยส่วนมากทำด้วยไม้หมดครับ ดูข้างในกันครับ แกะได้สวยมากครับ ตอนเย็นก็จะมีคนมาเที่ยวอยู่ครับ อากาศร่มรื่นดีจังเลย นี่ครับ แกะได้สุดยอดมากเลยครับ อลังการเลยครับโอ้โหฝีมือ สวยงามจริงๆครับ ขอแนะนำเลยครับแหล่งท่องเที่ยว มาช่วยกันทำบุญครับ เข้าวัดเขาถ้ำประทุนครับ เที่ยวเยอะครับช่วยทำบุญ วัดยังไม่เสร็จครับนี่ยังไม่เสร็จนะครับ โอ้สวยจริงๆครับ ลำขึ้นเขาครับ
ขึ้น500ขั้นสบายสบาย
เพราะว่า500ขั้น
ชิวๆ
เราไปดูกัน
ดูซิว่ามันจะชิวๆหรือเปล่าหรือว่ามันจะลำบาก
นี่
เพราะว่าชิวๆมากกว่ามั้ง
ทางขึ้นเขา
ที่ลำบาก
500ขั้นอุ้ย
เอียงอะเนาะไม่อะเนาะ
เดี๋ยวมาดูครับ เขาขบวนสวย ทีนี้ได้20กว่าขั้นแล้วนะ
จริงเหรอ
ขึ้นง่ายอยู่ครับเดี๋ยวเราไปดูขบวนกันครับ ไปกัน
เดี๋ยวอะ
บรรยากาศดีครับ
ทีนี้เราจะลง
นี่ครับ
ขอตีได้ไหมอะครับ
ถึงครึ่งแล้วครับมีระฆังถึงระฆังแล้วครับ ทีละครั้งแล้วครับ
เอาถ่าย ยืน
ตีสิ ไอเหงื่อเลยเหมือนกันเนาะ ไป
เอ้าถ่ายให้ป้าด้วยดิ
ไป
ถ่ายเป็นไหมเอ้า ถ่ายก่อนจะตีละครั้ง
โอ้ตรงนี้มีถ้ำเลยครับ มีไฟด้วย แต่เราไม่กล้าเข้าไปครับ
ไปไม่กล้า
ไหนมีไฟ
เนี่ยเขามีไฟเนี่ย
อ๋อ
เขามีไฟแต่เรา
ไม่กล้าขึ้นต่ออ่ะ
ไปสิลูก
ไป
ไม่อยากขึ้นต่อแล้วอ่ะ
เราดู
อยากลงแล้วอ่ะ
แล้ว ขึ้นอีกถึงนะครับลูกไป
ถึงแล้วอยู่หน่อยเดียว
อีกหน่อยเดียวเห็นละไป
แล้วเขาก็ต้องทำใหม่เฮ้ยไปตรงนู้นอีกนะ
โอ้ย ในที่สุด
ถึงแล้ว
ยังไม่ถึงนู่น
เห็นในจุดพัก
นี่จุดชมวิว
นี่คือจุดพักจุดชมวิว
ชมวิว
แล้วก็จุดแห่งความเสียวด้วย
ไปถ่ายรูป
สีเหี่ยวจังเลย
นี่ครับ เฮ้ย
<laughs> ทำไมเหรอ
อย่าไปเยอะต้องใกล้นะ
เดี๋ยว
โคตรสวย
ให้พระครับ
โคตรสวยแล้วก็โคตรเสียว
ครับสวยมากครับบนครับ โอ้สวยว่ะ
ไม่กล้ายืน
สวยมากเดี๋ยว
ถ่ายให้
ถ่ายวิวก่อน
ตรงนี้
ถ่ายวิวก่อน โอ้สวยมาก
ไม่กล้า
สวยสวยสวย
ไม่กล้าไม่กล้า ขอคุณขอไม่ถ่าย
วัดอยู่ข้างล่างครับ
ขอร้องขอไม่ถ่าย
เราขึ้นมาครับโอ้สวยจริง
คุณขอไม่ถ่ายนะโอ้ยคุณยิ่งกลัวความสูงอยู่
สวยมากครับ
ขอไม่ถ่ายได้ไหมพ่อคุณกลัวความสูงอ่ะ
ฮะ
คุณขอไม่ถ่ายนะคุณกลัวความสูง
โอ้นู่นเดี๋ยวอีกหน่อยถึงยอดครับ สวยจริงๆอะ วัดหยดเรามาอยู่ข้างล่างครับ
อย่างน้อยก็ถึงจุดพักผ่อน ขาไปแล้ว
ครับสวย ผมก็ไม่กล้าไปยืนตรงนี้
แล้วมันน่ากลัว
ถ่ายให้มาไอ้ชิดยื
สวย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 
นตรงนี้
โอเคครับ
ยืนตรงนี้แล้วถ่ายให้สวยมาก
ครับ ในสุดเราก็มาถึงยอดครับ
ว้าว
ถึงยอดจนได้ครับ พระเจดีย์ ปฐมบาทครับ ยอด
ไปไหว้พระข้างในก็ดิ
เดี๋ยวดูวิวก่อน วิวพวกนี้สวยนะ ยอดเขาครับ ครับ สวยพี่แมว เนี่ยสวนอินทผลัมพี่แมว อินทผลัมเนี่ย สวนอินทผลัม เนี่ยข้างล่างเนี่ยนู่นไปทางนู้นไปบ้านไร่ครับ
ไอ้ส่วนที่จะพารับมาพ่อ
นู่นน่ะข้างล่างอ่ะ
ไหนไม่เห็นเลย
อุ้ย
สวนอินทผลัมอ่ะ
ไหน
นู่นน่ะ
เออใช่เหรอ
อินทผลัมเนี่ยใช่อย่างเงี้ย
มันคืออินทผลัมเหรอ
เนี่ยไปงุ้นคุณ
มันก็โอ้
ยอดเขานะครับสวยครับ
ไม่เคยมา โอ้ทำไมต้นไม้เยอะจัง เกษตรกร
คุ้มค่าครับขึ้นมาครับถ้ามาแล้วต้องขึ้นมาครับ
คุ้ม
ยืน
เหนื่อยหน่อยแต่ก็
ยืนตรงนั้นยืน
คุ้มครับ
พี่ก้า เอาถอยที่จะถ่ายรูปลูกอ่ะนั่งนั่งนั่งเออนั่นแหละ
ตรงนั้น
คุ้มอ่ะ ขึ้นมานี่คุ้มมากเห็นใบไม้แบบ
อ๋อ
ก็มาเที่ยวกันได้ครับอยู่ตำบล ทับหลวงอำเภอบ้านไร่ครับนี่ทางนี้ไปบ้านไร่ครับ มาก็มาทำบุญครับวัดยังสร้างไม่เสร็จครับมาช่วยกันทำบุญ วัดกำลังสร้างกันครับ
มาช่วยกัน
เศษกระจกบานเลยพ่อ เศษกระจกบานเลยเนี่ย ใครมาทำเศษกระจกแตก วู้
เย็นตรงเนี้ย
เย็นแล้วก็สวยมาก ไม่กล้ายืนเลยเนี่ย โคตรสวยอะพ่อ ถ่ายตรงนี้เสร็จไปถ่ายข้างล่างมีบ่อน้ำไปข้างล่างอะพ่อ ดูดิข้างล่างมีบ่อน้ำ ถ่ายตรงนี้เสร็จไปถ่ายข้างล่างนะ
เที่ยวกันได้ครับ
ถ่ายตรงนี้เสร็จไป
ถ้าอยู่ไทยต้องมาครับสวย
ถ่ายตรงนี้เสร็จอย่าไปถ่ายข้างล่าง
นี่รอยพ
ระวังนะ
ระพุทธบาทเนี่ย
ใช่
ยังสร้างไม่เสร็จครับ
กำลังสร้างอยู่
กำลังก่อสร้างอยู่ครับขบวนบนสุดเลยครับ
สูงสุดเลย กำลังก่อสร้าง
มี3 คน
มีเพชรพลอยแล้วก็มีเงินด้วยอ่ะ
คุณตั้งพิเศษให้เห็น
นี่ รอยพระพุทธบาทบนยอดเขา ถ้ำประทุนครับ คุณวัดโยมเลย
นี้ก็ได้มาฝั่งนี้ก็ได้
ผมโยนบ้าง บุญครับ
ไหนๆก็มาขึ้นมาถึงนี่แล้ว เออเก่งมาก เก่งสุด
ขออีกอันหนึ่งได้ไหมอ่ะ
อ่ะ
ยี่
ไป
ได้บุญเยอะเลยเหรอ
ครับ บุญครับรอยพุทธบาท
แมวไม่ลง
สาธุใหญ่เนี่ยอธิษฐานใหญ่
อธิษฐานใหญ่เลย
ต้องมาช่วยกันเที่ยวครับมาช่วยกันบูรณะไอ้ก่อสร้างไอ้ ทำบุญเยอะๆครับ
ต้องใช้ทุนเยอะมาก
ทุนเยอะ ไป
คือให้กัน
หมดแล้วครับไปพอแล้ว
ให้หมดพอให้หมดเกลี้ยงเลยครับ แค่ส่วนน้อยที่จะได้ขึ้นมาเนาะ นี่แค่ส่วนน้อย
ครับ
ที่จะได้ขึ้นมาเนาะ
ไป ลงมาข้างล่างนะครับ
สวยมากเลยทางนี้
ครับ เดี๋ยวมาขอโชคขอลาภ ใช่ครับ ขอโชคขอลาภครับเผื่อจะมีโชคมีลาภ แล้วถ้ามีโชค มีลาภเราจะมาอีกครับ จุดธูปก่อน
ไม่ได้กี่ดอก
เดี๋ยวขออนุญาต จุดธูปขอโชคขอลาภนะครับ นี่ครับรอยครับ
ฟ้ามาจุดสิลูก
น้ำแดงมาแก้ครับเขามีโชคมีลาภกันครับ
สามเห็นเขาจุดสาม อ่ะ3 1 2 3 9 9 ดอก 9 ดอกอีกข้ออีกสามอ่ะ
โชคขอลาภก่อนครับ แต่ถ้าถูกหวยเราจะมาอีกครับจะมาทำบุญอีกครับ ครับ คลิปนี้ฝากไว้ที่นี่ก่อนนะครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ